ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะตลาดหุ้นไทยนั้นมีความผันผวนค่อนข้างจะกว้างนะคะดังนั้นจึงเป็นโอกาสในการที่จะสร้างกำไรนะคะจากความผันผวนนี้แต่หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะตรงนี้เนี่ยมันมีรายละเอียดที่น่าสนใจอย่างไรหรือว่าจะสามารถที่จะสร้างเทคนิคการลงทุนได้อย่างไรนะคะพอพูดถึงเรื่องนี้จะต้องไปสอบถามค่ะจากทางด้านของคุณเกษรามันชุศรีนะคะกรรมการผู้จัดการจากตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าประเทศไทยหรือว่า TFEX ค่ะท่านจะให้รายละเอียดเรื่องนี้กับเราได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณเกษราคะถ้าหากว่าเรามองถึงบรรยากาศการซื้อขายปีนี้เนี่ยจริงๆแล้วถือว่าเป็นโอกาสทองสำหรับการลงทุนใน TFEX ด้วยซ้ำไปนะคะเพราะว่ามันมีจังหวะการขึ้นจังหวะการลงค่อนข้างจะพอสมควรเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาต้องบอกนะคะว่าตลาดหุ้นเนี่ย
อืม
ผันผวนจริงๆนะคะ
ค่ะ
ระหว่างวันบางวันเราก็เห็น 60 จุด
อืม
40 จุดใช่ไหมคะขึ้นและลง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอะไรที่เรียกว่าคาดเดายาก
ค่ะ อืม
การใช้ TFEX เนี่ยก็จะทำให้เป็นตัวช่วยในการที่ผู้ลงทุนเนี่ยสามารถเอาไปบริหาร ตัวเงินของเขาได้มากขึ้นนะคะ
ค่ะตรงนี้เองเนี่ยนะคะมีหลากหลายผลิตภัณฑ์นะคะ
ค่ะ
ในตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าอย่างที่เมื่อสักครู่นี้คุณเกษราว่าไว้เนี่ยยังมีสินค้าอื่นๆที่เป็นที่นิยมรองๆลงไปอีกไหมคะ
ค่ะเรามีตั้งแต่เรื่องหุ้นใช่ไหมคะเรื่อง
ค่ะ
Index
ค่ะ
ที่จะเห็นกันชัดๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของทองล่วงหน้า
ค่ะ
แต่ว่าปริมาณซื้อขายอาจจะเรียกว่าชะลอลงไปบ้างในปีนี้เพราะว่าทุกคนไปมุ่งแต่ไปซื้อหุ้นกันหมดนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกเรื่องนึงที่เราเรียกว่าโปรโมทกันเยอะพอสมควรก็คือเรื่องดอลลาร์ล่วงหน้า
อืม
อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่บอกว่าไม่ใช่เฉพาะซื้อดอลลาร์แล้วพอหมดอายุ
ค่ะ อา
สามารถไปแลกเป็นดอลลาร์จริงๆได้ด้วยค่ะ
ค่ะพอเห็นแผนแบบนี้แล้วนะคะนักลงทุนหลายๆท่านสนใจค่ะอยากจะเริ่มลงทุนเรียนรู้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะพอจะมีกิจกรรมอะไรดีๆที่จะให้นักลงทุนได้สามารถมาเรียนรู้ก่อนได้ไหมคะ
ก็ต้องเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่
ค่ะ
กำลังจะมาในเดือนตุลาคมเนี่ยนะคะ เรียกว่ากิจกรรม
ค่ะ
Open House นะคะ
อืม
TFEX Open House เราจัดมาแล้ว 2 ครั้ง ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่
ค่ะ
3 นะคะ แต่ว่าครั้งที่ 3 นี้เราเรียกว่าพิเศษมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องของทำยังไงที่จะเป็นว่าพี่มือโปรมาสอนมือใหม่
อืม
เพราะว่าต้องเรียนว่าจริงๆปีนี้เนี่ยนะคะ เราได้ลูกค้า TFEX มาเพิ่มพอสมควรนะคะแต่ว่าเป็นเราอยากจะให้ลูกค้าใหม่ๆของเราเนี่ยเรียกว่าเป็นมือโปร
ค่ะ ค่ะ
จากมือใหม่ก็เป็นมือโปร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องเป็นเรื่องว่าธีมของการที่พี่มือโปรจะมาสอนมือใหม่ได้อย่างไร
ค่ะ
ก็จะจัดนะคะวันเสาร์และอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
10 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคะ วันที่ 12 และ 13 ตุลาคม
ค่ะ
ก็ที่ศูนย์สิริกิติ์นะคะ
ค่ะ
ก็เรียกว่ามากันทั้งวันนะคะ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะสามารถที่จะมาเริ่มต้นนะคะใครที่อาจจะยังไม่เคยเทรดนะคะก็อาจจะมาเริ่มศึกษาก่อนแล้วก็เปิดบัญชีที่นี่ได้ด้วยนะคะหรือว่าใครที่เป็นอยู่แล้วก็มา turn pro ตรงนี้เลยได้เลยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ